โทรเอาสูตรฮอดพระนี่ล่ะ
ครับ
โทรเอาสูตรโน้
เอามาตามต่อแนวทางของพ่อชัยต่อนะครับ
แล้วว่าคันมันสิออกมันสิออกเจ็ดเก้าเนาะพ่อ
มันคำมัน คำมันออกผิดจากซุ่มนี่นะผิดจากซุ่มมัน
อืม
ผิดจากสูตรบ่พ่อ
ลักมันใจ
คันมันหนีสูตร
สูตรก็มีอยู่คำมันนี่สูตรมันคันคันเขานี่ก็ที่เขาทั้งสองอย่างสินะ
ค่ะ
มันหันไปอันเดียวเนาะ เงินซี่กับหามันบ่เดิน มันจะบ่เขียนเราเลยบ่
ได้ป่ะครับ
เขียนไว้แล้วสิเขียนเราเลยบ่
โอ้พอเฮ็ดเรียบร้อยแล้วบ่
ไม่
อ๋อเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
เลขออกเราก็เฮ็ดโดยเล่นบ่ยากเด้เลขเนาะเขียน
แม่นบ่ครับโอ้แน่นอนนะ
ของเขียนเอาเนี่ย
เฝ้าโซ่อะไรพ่อ
ครับเนี่ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่
อ่า
อ่าหวัด
ะ
สวัสดี
พ่อสวัสดี
ดีหวัดดีหวัดดี
คุณพ่ออีกครั้ง
ครับ
หวัดดีหวัดดี
นะครับสวัสดีครับคุณพ่อชัยงวดที่แล้วให้ตัวได้ก่อนพ่อมันสิออกตัวได้ก่อน
มันก็จื้อบ่ได้แล้วเนาะ
เจ็ดเก้า
<laughs> เจ็ด
เออเจ็ด
เอฟ ซี
เก้า
เก้า
จื้อได้อยู่
มันมันเป็นตัวกลับ
ครับ
เอฟ ซี เพิ่น
ว่าสมมุติเจ้าโทรมาว่าผู้ถือก็หลายคนอยู่หรอวะครับ
จ้า เพิ่นโทรมาหาหลายอยู่แม่นบ่พ่อเพราะว่าเอาเบอร์โทรลงให้
เพิ่นโทร หลาย เท่าซุมื้อนี่
ครับ
อันนั้นไว้ซื่อๆ มันมีซุ่มไล่
สวัสดีค่ะ
หลายโหดโอ้เป็นหายมา
พ่อสวัสดีจ้า
เพราะว่า
อ่าเอาหวัดดีหวัดดี
ให้ เอฟ ซี เพื่อว่าเพื่อเพิ่นอยากโทรหาพ่อโดยตรงจ้า
อ่าโทรถามกันนี่นะซุ่มหนึงก็โทรเอาสูตรซุ่มฮอดพระนี่ล่ะ
ครับ
โทรเอาสูตรโน้ ว่ามันพระสิสูตรหลายว่าแม่นตัวนี่นะเนาะ
สวัสดีพี่น้องในทางกล่องกันนะคะพี่น้อง
เอามาตามต่อแนวทางของพ่อชัยต่อนะครับ ในงวดวันที่ สิบหกธันวานะครับ
เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็สงสัยว่าเอ้าพ่อเราก็ให้วิ่งหาวิ่งสี่แต่ว่าเราคือไปวงกลมเจ็ดเก้าแล้วว่าคันมันสิออกมันสิออกเจ็ดเก้าเนาะพ่อ
มันคำมัน คำมันออกผิดจากซุ่มนี่นะผิดจากซุ่มมัน
อืม
ผิดจากสูตรบ่พ่อ
ลักมันใจ
คันมันหนีสูตร
สูตรก็มีอยู่คำมันนี่สูตรมันคันคันเขานี่ก็ที่เขาทั้งสองอย่างสินะ
ค่ะ
มันหันไปอันเดียวเนาะ เงินซี่กับหามันบ่เดิน เขียนอยู่บ่เขียนเราเลยบ่
ได้ป่ะครับ
เขียนไว้แล้วสิเขียนเราเลยบ่
โอ้พอเฮ็ดเรียบร้อยแล้วบ่
ไม่
อ๋อเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
เลขออกเราก็เฮ็ดโดยเล่นบ่ยากเด้เลขเนาะเขียน
แม่นบ่ครับโอ้
เดี๋ยวจะ
ของเขียน
แน่นอนนะ
เฝ้าโซ่
เอาเนี่ย
ครับเนี่ย
อะไรพ่อจะเฝ้าโซ่อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ายันละ
เฝ้าสู่ เอฟ ซี ฟังก่อน
อันเน้นมันก็ หนึ่งกับสองนี่ล่ะ
ค่ะ
หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสองนี่ก็คือที่ สองนี่เลยเป็นตัวเดิน
ครับ
หนึ่งเป็นตัวเดินว่าจังหรอวะ
ค่ะ
ก็มีตัวหลีกคือกันเนี่ย
มีตัวหลีกให้อีกคืองวดบางหนึ่ง
มีตัวหลีกคือกันกันหันแต่ว่ามันเป็นยางลางหา
บ่ครับ
ลางหา บนหางสินะ
ครับ
มันหลายตัวแน่
โอ้
ค่ะพ่อ
แต่ว่าก็วงให้อยู่
อืม
มันมีตัวหลีกอีกบ่ครับ
มี
ตัวเลขของเฮานี่ก็คือเป็นสูตรเก่าบ่พ่อ
สู้เข้ากันนะ
ค่ะ
หนึ่งกับสอง
สูตรหนึ่งกับสอง
ป่านนี้ได้หนึ่งกับสอง
อ๋อ
เต็มมันก็ศูนย์หนึ่งสองแต่ว่าเอาหนึ่งกับสอง
จ้ะ ปกติเลขพ่อนี่ให้เจ้าครูจ้ะ
มันก็ หกนี่ละส่วนนี้มันบาทนี้มันเลยมันเลยแยกไหม
อืม
แยกบนแยกล่างบาทนี้ยางละหา
โอ้ แยกบนแยกล่าง โอ้จัดเต็มหลายชุดเดี๋ยวนี้
มันจังไง
เอาแคนแคนบ่มีบ่พ่อ
หาชุดก็เลือกเลือกเอาผู้มักก็ได้เนาะ
อืม
เลือกเอาเขาจะเอาแบบเลย
แคนแคนคุณพ่อมันจะวงกลมให้ดอกคุณพ่อ
วงแล้ว
นั่นวงให้แล้วพร้อม
<laughs> เออตอนนั้นไว้หัน คนมาเบิ่งกับไม่เบิ่ง
ครับ
อ๋อ
อันมูนี่
ไฮไลท์ก็จริงอยู่แต่ว่าเฮาสิมีชุดเน้นให้
มันมีตัวตัวเลือกนะ
จ้า นะคะอ่ะเดี๋ยวสวัสดี เอฟ ซี ก่อนเด้อ
อ่า
เดี๋ยว เนี่ยพี่น้องมาจากคนเนาะสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ป้าพักสวัสดีจ้านะคะสวัสดี เอ่อ เก้าร้อยคนนะคะ ป้าคือมาหลายเลย
เออ
<laughs> เอฟ ซี คือหลาย โอ้
อ่าฮะ
เขาเร็วไปนะ
เก้าสิบห้า
เออ
กับเพิ่นมา
เร็วไปมันก็พดเลยบัดนี้
ล่ออั่นพ่อชัยเนาะ เอฟ ซี เพิ่นว่า ตามพ่อชัยให้หน่อยกับฝ่ามาแต่อุดรเลยค่ะพ่อ
อันคือว่ามันสิเป็นจังซี่เนาะบางคนก็อาจจะบ่ได้เบิ่งคลิปที่เฮาลงไปเด้พี่น้องนะคะแต่ก็เลย
ค่ะ
แม่นนี่ดอก
ว่าเออถ้าเบิ่งอันในไลฟ์สดว่าผู้ใดได้เบิ่งแน่เนาะ แต่ว่าคันไผบ่ได้เบิ่งให้มาเบิ่งเอ่อคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาก็คือตัวเลขเขาเนาะพ่อเนาะ
เขา
พ่อเน้นตัวใดก็ค่ะงวดที่ผ่านมา
มันก็มีสี่ตัวเนาะที่วงมันก็มีเจ็ดเก้าในน้ำตัวหนึ่ง
จ้ะ
อันนี้งวดที่ผ่านมา
มันเป็นตัวกลับ
ค่ะ
แล้วคนก็ซื้อกลับอยู่แล้ววะ
อ๋อ
หรือว่าเจ้าเท่ามา
สถิติเดิมนะครับ เบิ่งเอาเด้อครับเดิมเนี่ยพอใช้ให้งวดที่ผ่านมานะครับ พอใช้วงกลมห้าสี่กับเจ็ดเก้านะครับสำหรับหลังเป็นวงกลมให้ศูนย์สี่นะครับ
มันบ่ไป
สถิติเดิมเพิ่นได้อยู่ตอนนี้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งสถิติเดิม
ครับ อ่ะ
เออ
ก่อน นะคะยืมในเด้อ เดี๋ยวยืมบุญธรรม
แม่แม่มา
ผู้ซื้อก็ถือ
เอฟซีเบิ่งก่อน
สถิติเก่าของคุณพ่อชัยนะครับ
ผู้บ่ซื้อก็บ่ถือ
ไม่ยังก็พ่อผู้ซื้อ
อ่ะ
ผู้ซื้อ
ของ
กระถือก
ก็ถือแต่เนาะผู้บ่ซื้อก็บ่ถือแต่เนาะ
เก่า ผ่านไปนะครับมาเบิ่งของใหม่ต่อนะครับ
อืม
อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้
ว่าจากไหน
คน
ดูก่อน
ก็พ่อชัย
ผู้ซื้อก็ถือผู้บ่ซื้อก็บ่ถือกันเนาะ
ครับอืมครับ
เลขเนาะ มาเบิ่งซื่อๆบ่ซื้อก็มีผู้เบิ่งไว้นะ
เบิ่งซื่อๆบ่ถูกเดะเนาะพ่อ
บ่ถือ
เพราะฉะนั้นว่าจะได้พออย่าเบิ่งซื่อๆเด้อ
ง่ายซื้อเอาเลย
นั่น ซื้อเอาเลยอันนี้อันเก่านะท่านผู้ชมให้ดูอันเก่าเฉยๆ
ถ้ามันถ้ามันสิไปคือเก่ามันก็ถือ สองเด้งบัดนี้
โอ้สองเด้งเลยงวดนี้
สองเด้งไปเด้งบนเด้งหนึ่งล่างเด้งหนึ่ง
อย่าเบิ่งโดนอันเก่าพี่น้องเอาอันใหม่นี่ละ
อืม อันไม่ที่เขียนในเลยบ่
ค่ะ
อ่ะพ่อเว้าสู่เอฟ
อันเดี๋ยวเขียนเขียน
ซี เลยค่ะพ่อตัวใด
รูดวิ่งมีตัวใดแน่ก็ค่ะ
แน่
ไอ้ หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสองนี่ซิ่งกันดอกละ
ค่ะหนึ่งกับสองชิ่งกันออก
บ่ผิดบ่ผิดซ้ำหรอกมันผิดซ้ำมาล่ะมันผิดเนาะ
หนึ่งกับสองชิ่งกันออกว่าซั่น
แข่งกันมาเลยบอกครับหนึ่งกับสองเนี่ย
ว่า หนึ่งกับสองว่าก็สิสิมานำกันก็สิบ่มานำกันดอก
หนึ่งกับสองตัวนี้มันชิ่งกันมาเลยติค่ะ
ส่วนเทื่อว่า ซิ่งกันดอกบ่ตัวหนึ่งกับตัวหนึ่งสินะ
หนึ่งกับสองซิ่งกันออกอ่ะพี่น้องมีประกาศยิบขึ้นมาจดพร้อมแอดมิน
อืม ลองเบิ่งหามันไป
ค่ะ
พ่อวิชัย
เพราะเพราะใช่นี่แยกบนเป็นบนล่างเป็นล่างให้เลยเป็นบอกครับ
คนเป็นล่างวัน
อืม
อ่ะ
อ่ะบนเด็กเมื่อยพอใช่
มีคนมีคนเบิ่งบ่ล่ะผู้เอาไป
ครับ
<laughs> มีคนเขาเบิ่งบ่ล่ะท่านเนาะ
มีจ้า
โอ้มีครับ
อันนี้แยกบนก่อน
เบิ่ง
เบิ่งหลาย
บ่พ่อ
เอาเอาบนก่อน
เลยครับ
เอาบนก่อน
บนเด่นนั่นก็ครับ
บนเอาเอาอันเลขวิ่งมันนั่น
ครับ
ไอ้หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
ครับ
จ้ะ
อ่ะจับคู่พอใช่
เออฮะ จับคู่
นี่จะครูค่ะ
ไอ้บนนี่หาคู่
ครับ
ค่ะ
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง แล้วสองสี่
สองสี่
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สองเจ็ด
สองเจ็ด
เก้าห้า อันนี้หาตัว
ครับ
บนนี่นี่
ครับ
ค่ะ
พอใช่เน้นตัวได้เนาะวันนี้
เดี๋ยวสิบวกบนไหมเอาล่างแล้วกัน
อ่ะ
เอาล่าง
ล่างนี่หนึ่งหา หลายตัวแน่เลือกเสื้อเอา
ครับ
นี่จะครูค่ะล่าง
เด็กเด่นนะครับ
เด็กเด่นเอาบ่ได้เอาเลยนี่
บอกครับ
มันจานมันผ่าน
ครับเอา
ไม่เอาตัวบน
ครับ
หนึ่งห้า
หนึ่งหาแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
เจ็ดหก
เจ็ดหก
หกสี่
หกสี่
แล้วก็หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
อย่างละอย่างละหาด้วย อย่างนั้นผ่าน
บนเป็นบนรางเป็นรางเนาะ แยกให้แล้วนะครับ
ถามตัวนี่จังเขาว่าเขาเนาะมันเฮ็ดได้ ศูนย์สองสอง
โอ้
ศูนย์สองสอง
งวดนี้มี
เอองวดนี้นี่ศูนย์สองสอง
มีจักคูค่ะ
คู่เดียว
มีเม็ดเดียวเลยคือศูนย์สองสอง
เม็ดเดียวนี่ศูนย์สองสองเท่านั้น คันคันบ่มากขนาดก็ตัดหางซื้อได้บน
ครับ
ศูนย์สองสองก็ใส่สองสองจังซี่ล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพอใช่เป็นจะเน้นให้นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ เน้นๆให้ครึ่งวันทีเดียวเด้อครับเด้อ เก้าเจ็ด
ที่ไปเอาตามอาจารย์อื่นๆมันก็บ่ได้เนาะ
หรือเอาตามสูตรเนาะค่ะ
มันมันสูตรสูตรให้สูตรมันนะ
ครับ
อันที่ไปเอาสูตรอันนั้นก็บ่ได้
พ่อวงกลมให้ตัวใดค่ะ
มันสิพิษสูตร
เอ่อบนบ่
ค่ะ
บนนี่วงกลม ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์ สอง
สามหนึ่ง
กับสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สองเจ็ด
สองเจ็ด สามคูณนะครับเนาะ
สามคู่ ล่างก็หนึ่งห้า
ล่างหนึ่งห้า
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
ล่าง แล้วก็ หนึ่งแปด
หนึ่งแปด โอ้แสดงประเด็นแปดตัวนี้พอ
มันหนึ่งมันมันติดแปด เอามันมีอัน โอ้ คนเขียนตัวงามเนาะมันเลยเบิ่งอันนั้นตามเพิ่นว่า
ตัวงามเนาะค่ะ
บวชเป็นพระเพิ่นบวชเคยบวชเป็นพระเนาะ
<laughs>
พระธรรม
บ่
พระธรรม
บ่บ่
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
บวชเป็นพระธรรมใครๆอยู่ตัว
ขอเบอร์โทรพ่ออีกรอบนะจ้า
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ แปดศูนย์
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ด ห้าหนึ่ง
สองหกเจ็ดห้า
แต่ว่า ยามนั้นพ่อกับปิด
รับเอา
โทรศัพท์ไว้เนาะค่ะ
พ่อก็เป็นคนดังแล้วบาดนี้เนาะ
มันก็มันคือว่ามันเน็ตบ่เน็ตก็ลางเทื่อก็ติดบ่ติดเนาะเน็ตบ้าน บ่ได้ใช้นั่นก็เจ้าโทรทั้ง ไลน์ทั้งหยังมันก็ลางเทื่อก็ติดลางเทื่อบ่ติดโทรศัพท์บ่ดีเลย
เป็นเบอร์โทรของพ่อชัยนะครับ
นั่นคนก็โทรมาว่าน่ะเอาคือคือขึ้นเบอร์ไว้
ครับ
บัดโทรมาคือบ่คือบ่ว่าจังไดพุ่นน่ะเอ้าก็ให้ผู้ถามมาสิอยากได้หยังซั่นดอก
ก็ถามมาแมันบ่ค่ะรับสายแล้วกันเนาะค่ะเนาะ
ก็จังซั่นเนาะ รับสายแล้วก็ถามมาอยากได้หยัง
อืมต้องการหยัง
นั่นผู้นั้นบ่ผู้นี้บ่ก็บ่ว่าให้มันก็ โทรมาเพิ่นเอ้าคือบ่ปากอีหยังเผาว่า <laughs> ว่าจักสิว่าจังไดนั่นเนาะ